สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการ StockSignal วันนี้ก็ขอจะเริ่มต้นด้วยเดือนใหม่ครับ วันที่หนึ่งมิถุนายน คงจะมีประเด็นที่น่าสนใจมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวภาพตลาดครับในเดือนนี้ นะครับ ในหัวข้อครับ ในส่วนตัวหัวข้อคือข่าวดี จะหนุน SETIndex ทะลุ New High จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวนี้เราจะ มีกราฟ มีชาร์ต แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับนำมาฝาก แล้วก็จะมีในส่วนตัวหุ้นครับ แนะนำประจำเดือน ต้องบอกว่าในเดือนที่แล้ว มีหุ้น สาม ตัวที่เลือกไปครับ วันนี้เรามาเช็คนะครับ ผลลัพธ์มาซิว่า มาตรวจการบ้านกันหน่อยครับว่าผลตอบแทนในเดือนที่แล้วเป็นยังไง แล้วเดือนนี้ครับ ก็จะมีหุ้นแนะนำท่านผู้ชมเหมือนเดิมเป็นประจำ นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวประเด็นในเชิงตัวภาพพื้นฐานครับ ปัจจัยพื้นฐานวันนี้ผมคิดว่าอยากให้หลายท่านนะครับลองไปติดตามบทวิเคราะห์ฉบับนี้ดูครับ จากนักวิเคราะห์คนเก่งของเราครับ จะพูดถึงในเรื่องตัวประเด็นเรื่องเกี่ยวกับตัวกลุ่มคอน sumer หรือกลุ่มค้าปลีก นะครับ สิ่งที่เขาไฮไลท์นะครับ ก็คือจะเป็นประเด็นเรื่องกับตัวการกระจายวัคซีนครับ มีหลายเรื่องทีเดียวครับที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าถ้าการกระจายวัคซีนนะครับ เป็นไปตามเป้าที่รัฐบาลคาดการณ์หรือแม้กระทั่งทางฝ่ายวิเคราะห์และคาดการณ์ครับ อันนี้อาจจะส่งผลบวกนะครับ ต่อหุ้นในกลุ่มนี้ได้มันจะเป็นกลุ่มท่องเที่ยว กลุ่มร้านอาหาร นะครับ กลุ่มทางด้านตัว ห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกัน นะครับ นอกจากนั้นครับยังมีในส่วนตัวอีกตัวหนึ่งคือบริษัทตัว Workpoint อยู่ในกลุ่มมีเดีย อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ในแง่ตัวพื้นฐานนะครับ เรามีในเรื่องตัว คาดการณ์นะครับ ในเรื่องตัวงบครับ ในช่วงไตรมาสสองนี่แหละจะเป็นยังไงนะครับ แล้ววันนี้จริงๆแล้วเนี่ย มีชาร์ตตัว Workpoint นะครับ ในเชิงเทคนิควันนี้นำมาฝากด้วย นะฮะแล้วก็จะมีข่าวครับเกี่ยวกับตัวปตท.ครับ มีการทรายหรือเซ็นตัว เอ็ม โอ ยู โครงการลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมตัว อี วี จะหนุนราคาหุ้นปตท.วันนี้บวกไปได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปติดตามกันครับ แต่แถมท้ายครับ เมื่อเช้าพอดีลองนั่งดูตัวตลาดน้ำมันครับ ปรากฏว่าราคาน้ำมันนะครับเมื่อเช้านี้เรียกว่าขึ้นไปเกือบเกือบจะ break high แล้วนะครับ ผมนั่งดูตัวเบรนท์นะครับ ล่าสุดตอนนี้ก็เกือบเกือบแตะเกือบเกือบเจ็ดสิบเหรียญแล้วนะครับหกสิบเก้าเหรียญกว่าๆนะครับนี้ก็อาจจะส่งผลให้วันนี้นะครับหุ้นน้ำมันหุ้นพลังงาน อาจจะกลับมาคึกคักได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเช็คในแง่ของตัวตลาดหุ้นกันนะครับมาดูเป็นนะครับประเด็นนะครับการลงทุนในเดือนนี้เลยครับอ่านะครับ ตามหัวข้อที่ท่านผู้ชมเห็นจากหน้าจอครับ ก็จะเป็นเรื่องข่าวดีครับ ที่จะหนุนภาพตลาดนะครับ มีโอกาสที่จะทะลุนิวไฮ นะครับข่าวดียังไงครับ ก่อนที่จะไปข่าวดีครับ ผมขอจะเป็นการไฮไลท์นะครับในเดือนที่แล้วก่อน ก็คือเดือนพฤษภาคมนะครับ เรามาดูผลตอบแทนครับ ดูซิว่าตลาดหุ้นเรานะครับตลาดหุ้นไทยเทียบกับเพื่อนบ้านในแถบภูมิภาคเอเชียจะเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นสีม่วงนะครับ ผลตอบแทนเนี่ยนะครับบวกเล็กน้อยครับ แต่ว่าก็ จะเกาะกลุ่มนะครับไปกับตลาดในภูมิภาคส่วนใหญ่ ส่วนที่นำโด่งมาเลยครับ ก็จะเป็นเส้นสีเขียวนะครับ ก็คือจะเป็นตลาดหุ้นเวียดนาม อันนี้ถือว่าผลตอบแทนเดือนที่แล้วเนี่ย สูงสุดครับปาเข้าไปมาสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า ต่ำสุดครับก็จะเป็นในส่วนตัวอินโดนีเซียเพื่อนบ้านเราเองครับ ผลตอบแทนเดือนที่แล้ว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็เป็นสรุปภาพโดยรวมครับ มาดูเป็นในเรื่องตัวผลตอบแทนเป็นรายกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับคิดว่าอันนี้นะครับถ้าดูเดือนที่แล้วผมคิดว่าท่านผู้ชมคงจะเดาไม่ยากเลยครับว่ากลุ่มไหนที่ผลตอบแทนสูงสุดครับ เนี่ยครับเป็นแท่งสีเขียวยาวขึ้นมาเกือบจะสุดจอเลยนะครับ ก็คือกลุ่มเหล็กครับโอ้โหปีที่เดือนที่แล้วนะครับไม่น่าเชื่อว่ากลุ่มเหล็ก จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างร้อนแรงครับราคาหุ้นปรับตัวได้ดี นะครับย่อลงมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนตัวกลุ่มกระดาษสิ่งพิมพ์ นะครับกลุ่มแพคเกจจิ้งอิเล็กทรอนิกส์ นะครับกลุ่มทางด้านตัว construction ครับวัสดุก่อสร้างน่าจะเป็นปูนใหญ่นะครับที่นำมานะครับกลุ่มซ่อมแซมบ้านปิโตนะครับไล่เรียงลงมาเนี่ยถือว่าผลตอบแทนโดยรวม ในเดือนที่แล้วนะครับใช้ได้ทีเดียวครับ ส่วนกลุ่มที่นะครับในเดือนที่แล้วเนี่ยแย่สุดเลยเนี่ยนะครับอันนี้ผมคิดว่าโอ้โหอันนี้อาจจะอิงกับสถานการณ์ในเรื่องตัวโควิดที่มีการระบาดในบ้านเราได้ครับเพราะว่า ส่งผลให้กลุ่ม tourism หรือท่องเที่ยว ปรับตัวลงไปมากที่สุดเลยครับถึงประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่ม media นี่ผมคิดว่าก็อาจจะได้ผลกระทบในเชิงลบต่อในเรื่องตัวสถานการณ์ปัจจุบันเหมือนกันนะครับ ลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Transport ขนส่งโอ้โหอันนี้ก็ลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบงก์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค้าปลีก สี่เปอร์เซ็นต์ โหเรียกว่าจะเป็นกลุ่มที่ลิงก์กับในเรื่องตัวปัจจัยเรื่องโควิดโดยเฉพาะเลย ในเดือนที่แล้วครับอันนี้ก็เป็นผลตอบแทนรายกลุ่ม ถัดไปครับมาดูหุ้นรายตัวครับ นะครับไม่แน่ใจครับว่านะครับท่านผู้ชมหรือแฟนรายการนักลงทุนที่ดูรายการ StockSignal ครับมีหุ้นกลุ่มนี้อยู่ในพอร์ตหรือเปล่าครับเพราะว่าเดือนที่แล้วนะครับต้องบอกว่า มีหุ้นหลายตัวทีเดียวครับที่ผลตอบแทนนะครับ โหค่อนข้างสูงมากทีเดียวเอาเป็นว่าผมขอเลือกตัวที่ค่อนข้างจะเห็นสภาพคล่องดีแล้วกันนะครับอาจจะอยู่ในหมวด เซ็ต ห้าสิบ หรือ เซ็ต ร้อยนะครับ หลักๆก็จะมีตัวหุ้นเดลต้าครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับในเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนเดียวนะครับผลตอบแทนเนี่ยรวมๆเกือบเกือบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีตัว Triple I ครับโอ้โหเมื่อวานนี้ราคาบวกแรงมาก ก็เลยส่งผลในภาพโดยรวมครับในเดือนที่แล้ว Triple I ก็ไม่ธรรมดาครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัว เอฟ เอ็น Factory ครับอยู่ในกลุ่มค้าปลีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีรับเหมาติดมาสองตัวด้วยกันครับจะเป็นตัว ไอ ที ดี ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นนวรัตน์นะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นหุ้นที่ผลตอบแทนสูงสุดนะครับในเดือนที่แล้ว ส่วนผลตอบแทนดูจะน้อยหน่อยครับในเดือนที่แล้วเนี่ย ตัวที่เราค่อนข้างจะเห็นหน้าเห็นตากันบ่อยนะครับก็จะมีตัว สวัสด์ครับลบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดูจากราคาหุ้นในช่วงปลายเดือนที่แล้วก็เริ่มยืนนะครับ มีหุ้นตัวเถ้าแก่น้อยครับลงไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ก็เป็นหุ้นที่ผลตอบแทนอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่ะนะครับคราวนี้มามองเป็นในส่วนตัวภาพตลาดครับปัจจุบันเนี่ยนะครับผมทำเป็นลักษณะคือรูปแบบรายเดือน ก็เห็นได้ว่ากลับมานะครับสู่ในช่วงที่เป็นช่วงเริ่มต้นนะครับของตอนก่อนหน้าที่เราเจอสถานการณ์โควิดระบาดใหม่ๆเลยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมานะครับเกือบๆระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดแล้วนะครับก็คือเฟดขึ้นมาอยู่ในช่วง pre covid แล้ว นะครับสังเกตไหมครับว่ารอบนี้ขึ้นมานะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ครับเป็น indicator ตัวหนึ่งที่ สัญญาณนะครับ ในการลักษณะการเปลี่ยนโครงสร้างนะครับเราสามารถจะดูง่ายๆครับเราจะใช้เส้นกลางตัวนี้แหละหรือว่าเส้นศูนย์ zero line ครับเป็นจุด mark เมื่อใดก็ตามนะครับที่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันมีการผ่านหรือทะลุผ่านเส้นศูนย์เส้นตรงนี้นะครับ ก็แปลว่าโครงสร้างระยะกลาง กำลังเปลี่ยนเป็นขาขึ้นรอบใหม่นั่นเอง อย่างรอบที่แล้วครับเห็นได้ว่าพอ เอ็ม เอ ซี ดี ลงมาต่ำกว่าเส้นศูนย์แล้ววกกลับนะครับทะลุเส้นศูนย์ขึ้นมาได้ ก็ส่งผลให้โครงสร้างตลาดไปได้ค่อนข้างดีครับ เดือนที่แล้วเรียกว่าปรับตัวขึ้นมาเนี่ยพอดีเลยครับกับเส้นศูนย์เพราะฉะนั้นเดือนนี้ครับ เป็นเดือนที่น่าจับตามากเลยนะครับเพราะว่าถ้าอย่างที่ไฮไลท์ไปครับในหัวข้อคือถ้ามีข่าวดี มาหนุนตลาดนะครับผมคิดว่าโครงสร้างตลาดมีโอกาสครับ ที่จะกลับไปเข้าสู่ภาวะเดิมหรือช่วงก่อนที่จะเกิดช่วงโควิดรอบแรก ก็คือประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย จุดขึ้นไปนะฮะตรงนั้นก็เป็น โซนที่ผมคิดว่าน่าสนใจทีเดียวครับในเดือนนี้ คราวนี้เรามามองผ่าน indicator ที่ผมคิดว่า ดูจะมีความแม่นยำนะครับ แล้วก็สามารถจะดูโครงสร้างตลาดหรือว่าจะทำนายนะครับว่าดัชนีจะมีการการไปต่อไหมนะครับ ผมหลักๆนะครับ วันนี้ผมขอเลือกมานะครับสอง indicator ด้วยกันครับ นะครับ ตัวเครื่องมือแรกครับ ก็จะเป็นตรงเส้น อี เอ็ม เอ นี่แหละ นะครับ อันที่สองก็จะเป็นตัว อาร์ เอส ไอ นะฮะเรามาดูนะครับในโครงสร้างแรกก่อนนะครับ ก็คือตรงเส้น อี เอ็ม เอ วิธีการดูก็ไม่ยากครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะที่ดัชนีนะครับ หรือว่าตัวเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยมันมีการ cross กันขึ้น แล้วดัชนีปรับตัวได้เหนือกว่า ก็แปลว่าโครงสร้างเป็นสัญญาณทิศทางการกลับตัว นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นภาพรายเดือนนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ นะครับ มีการ cross กันนะครับ หรือมีการตัดขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็เคยเกิดขึ้นเหมือนกันครับ รอบที่แล้วถือว่าเป็นช่วงที่ตลาด มีการปรับตัวลงมานะครับ แล้วก็มีการฟื้นตัวกลับ พอสัญญาณ อี เอ็ม เอ มาปุ๊บเนี่ยนะครับ ตลาดหุ้นก็ไปได้ดี ก็จะมาตรงกับหรือ match กับตรงค่า อาร์ เอส ไอ นะครับ ที่เวลามีการทะลุผ่านระดับ ห้าสิบ ก็แปลว่าโครงสร้างรอบนี้เนี่ยกลับตัวหรือกลับมาแข็งแกร่งแล้ว ปัจจุบันสังเกตไหมครับว่าตลาดปัจจุบันครับดัชนีตอนนี้ก็ เส้น อี เอ็ม เอ มีการตัดขึ้นไปแล้วนะครับ สัญญาณ อาร์ เอส ไอ ทะลุ ห้าสิบ ก็แปลว่า indicator ทั้งสองส่วนนี้ กำลังชี้ว่าครับโครงสร้างตลาดครับในเดือนเดือนนี้ครับเดือนมิถุนายนนี้ มีโอกาสครับที่อาจจะได้เห็นภาพของการปรับตัวขึ้นไป นะครับน่าแปลกนะครับ ปัจจุบันเราอาจจะเจอกับสถานการณ์ข่าวร้ายในเรื่องตัวโควิด ก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะครับ แต่สิ่งที่เราเรามองต่อคือในเรื่องตัวตลาดหุ้นเองเนี่ย กำลังมีสัญญาณทิศทางของการปรับตัวขึ้นไปผมคิดว่านักลงทุนหลายท่านอาจจะมองไปข้างหน้าครับ เพราะว่า สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราเจอกับเรื่องโควิดแล้วทำให้ตลาดลงมาแล้ว แล้วถ้าสถานการณ์ต่อไปข้างหน้าครับสถานการณ์ถ้ามีการคลี่คลาย นะครับผมคิดว่าตลาดหุ้นเองจะมีการการฟื้นตัวขึ้นได้ไม่ยาก นะครับ เดี๋ยวจะมีประเด็นเรื่องตัวการกระจายวัคซีนนะครับมาฝากท่านผู้ชม จะเป็นในเรื่องตัวภาพในตัวปัจจัยพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวจะรอ เป็นในช่วงหน้าแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าในแง่ตัวสัญญาณเครื่องมือเทพครับ ทั้งสองส่วนนี้ชี้ว่าโอกาสดัชนีมีโอกาสที่จะเห็นการปรับตัวขึ้นไปได้ครับ ถัดไปครับ เรามาดูตัว Market Monitor ครับ สิ่งที่ผมมักจะใช้ครับ เป็นการมองภาพตลาดโดยรวมก็คือ เราจะดูจำนวนหุ้นทั้งหมดในตลาดนะครับ แล้วก็จะมาดูซิว่าหุ้นที่มีการปิดบวก ปิดลบเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วมาคำนวณเป็นตัว indicator ตัวนี้ แต่ว่าปัจจุบันครับมันมีการฟื้นตัวจากเขต oversold กลับขึ้นไป สิ่งที่เรามองต่อไปคือจำนวนหุ้นบวกครับ ตอนนี้ เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็แปลว่าอะไรฮะ ตลาดหุ้นเริ่มฟื้นตัวนะครับ หุ้นบวกมากขึ้น แล้วถ้าขึ้นไปดับโซน overbought ก็หมายความว่าจำนวนหุ้นบวกจะเยอะมากขึ้นละ ความมั่นใจก็จะเริ่มกลับมาละ ไม่แน่ครับ พอขึ้นถึงช่วงนี้ อาจจะเริ่มมีข่าวดีอะไรเข้ามาด้วยนะฮะในเดือนนี้ ซึ่งผมกำลังมองว่าตอนนี้ครับ ยังมองยังเปิดโอกาสนะครับสำหรับการเลือกหุ้นในการลงทุนอยู่ ถัดไปครับ เรามาดูเป็นการสรุปเลยครับ เราจะมาวางเป็นการ roadmap หรือว่าวาดแผนที่ครับว่า ตลาดหุ้นของเรานะครับจะเดินไปทางไหน ผมขอเลือกที่จะมองเป็นในทิศทางที่การปรับตัวขึ้นนั่นเอง นะครับ ถ้าดูจากกรอบการเคลื่อนตัวรอบนี้ครับเห็นได้ว่าขึ้นไป ไม่เคยผ่านนะครับ ตรงโซนนี้นะครับ ก็เกือบเกือบพันหก ทดสอบมานะครับนี่ครับหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งที่สองนะครับ แล้วครั้งนี้น่าจับตาทีเดียวครับ ผมมองว่ารอบนี้น่าจะมีโอกาสนะครับ ในเดือนนี้ ระดับ พันหกร้อย จุด มีโอกาสทีเดียวที่เห็นการทะลุผ่าน นะครับคำถามคือถ้าเบรก พันหกร้อย ไปแล้ว จะไปตรงไหนครับ จริงๆผมมองไว้แนวต้านนะครับ ถัดไปจะมี สอง จุดด้วยกัน จุดแรกคือที่บริเวณ หนึ่งหกสองศูนย์ นะครับ ก็คืออาจจะเกือบไฮนะครับทะลุไฮไปได้ไม่ไกลมาก แต่ถ้ามองเป็น bull case เลยไกลหน่อยเนี่ย จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็แนวรับในเดือนนี้ครับ ผมขอมองไม่ลึกนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ อันนี้ก็เป็นการสร้าง roadmap นะครับในภาพตลาดในเดือนนี้นั่นเอง คราวนี้มามองครับว่าในเดือนที่แล้วครับ ต้องมาไฮไลท์หนึ่งว่าผลงานครับ มาตรวจสอบการบ้านกันหน่อย ก็จะมีหุ้นแนะนำท่านผู้ชมไปนะครับทั้งหมดสามตัวด้วยกัน ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ก็คือจะกรอบไปกับตลาดครับ อย่างเช่น อี เอ แล้วก็ปตท นะครับ ดูจาก return นะครับ อันนี้ดูทั้งเดือนเลย ก็ยังไม่ไปไหนครับ แต่ตัวที่ชนะตลาดนะครับ ตัวที่ทำให้ผลตอบแทนดีสุดเนี่ยจะเป็นตัว บี อี ซี ครับ โอ้โห ผลตอบแทน ในเดือนที่แล้วของตัวหุ้นช่องสาม บี อี ซี บวกขึ้นไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้พอร์ตการลงทุนนะครับ ในเดือนที่แล้ว เราชนะตลาดนะครับ มาเดือนนี้ดีกว่าครับ มาดูซิว่าเดือนนี้นะครับ จะสามารถจะสร้างกำไรหรือว่าผลตอบแทน ได้ดีกว่ามากน้อยแค่ไหนครับ มาดูไฮไลท์สามตัวนี้ที่ผมเลือกมาฝากท่านผู้ชมครับ ตัวแรกจะเป็นตัวหุ้น เอ โอ ที นะครับ อันนี้อยู่ในกลุ่มขนส่ง ก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่ราคาหุ้นปรับตัวลงมาพอสมควรในเดือนที่แล้ว กลุ่มขนส่งก็จะมีแบ่งเป็นขนส่งไม่ว่าจะเป็นขนส่งทางบก ขนส่งทางอากาศนะครับ แล้วก็ขนส่งทางเรือ ก็เห็นได้ว่าหุ้นที่ปรับตัวลงมาเยอะเนี่ย จะเป็นในส่วนตัวอย่างเช่นตัวหุ้น เอ โอ ที นะครับ แล้วก็ พวกหุ้นขนส่งทางบกที่มีการปรับตัวลงมาลึกทีเดียว แต่ปัจจุบันครับผมขอเลือก เอ โอ ที ครับ ดูจากราคาหุ้นท่านผู้ชมเห็นได้ว่าอันนี้เป็นรูปแบบที่เป็นรายสัปดาห์นะครับ ราคาลงมาทดสอบตัวนี้ครับ หกสิบ ต้นๆเนี่ย รู้สึกว่ารอบที่แล้วก็เคยลงไปนะครับ แต่ราคาดูจะยืนใช้ได้ทีเดียว รอบนี้ใหม่แล้วครับ ลงมาทดสอบที่เดิม สถานการณ์โควิดอาจจะใกล้เคียงกับรอบที่แล้วที่เราเจอมานะครับ แต่ว่าถ้ามองไปข้างหน้าผมก็มองว่า ถ้าโอกาสที่จะเห็นการคลี่คลายสถานการณ์คลี่คลายเนี่ย น่าจะทำให้หุ้น เอ โอ ที เนี่ยมีการฟื้นตัวกลับไปได้ไม่ยาก เรามองชาร์ตกันครับนะครับ ผมลากเส้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการมองแนวรับ ที่เป็นภาพระยะยาวหน่อยนะครับ แล้วก็ เป็นแนวรับที่เป็นภาพระยะกลางนะฮะ ก็เห็นได้ว่าตรงนี้ครับ จะเป็นแนวรับ ค่อนข้างสำคัญนะครับที่ระดับ หกสิบ บาท ซึ่งตัวนี้ผมก็เลยขอมองว่าน่าจะมีโอกาสการฟื้นตัวแล้วก็ดึงกลับไป นะครับกรอบด้านบนครับจะอยู่ที่แนวต้านบริเวณหกสิบแปดบาท นะครับแล้วก็จุดในแง่ของตัว stop loss นะครับเพื่อปิดทางครับผมให้ไว้นะครับที่ราคาหกสิบบาทเท่านั้นเอง ปัจจุบันหุ้น เอ โอ ที ตอนนี้ก็อยู่มาสักหกสิบบาทต้นๆนี่แหละนะครับ ก็เลยขอเลือกตัวนี้ครับเป็นหุ้นที่น่าสนใจประจำเดือนมิถุนายน ตัวที่สองครับ เป็นตัวหุ้น จี พี เอส ซี ก็จะบอกโอ๊ยทำไมมาอยู่ดี กลับมาเลือกตัวหุ้นโรงไฟฟ้าครับพอดีเมื่อวานนี้ผมพยายามสกรีนครับแล้วพยายามจะหากลุ่มอุตสาหกรรมที่กำลังเริ่มฟื้น กลุ่มอุตสาหกรรมที่กำลังเริ่มมาเป็นไม้แรกๆเป็นสัญญาณแรกๆของการเริ่มต้น พอดีนั่งดูครับก็ไล่เรียงกันมาเนี่ย ปรากฏว่ามาเตะตาอยู่กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มโรงไฟฟ้าซึ่งเป็นกลุ่มที่ราคาหุ้นเนี่ยเรียกว่าไม่ได้มามาพอสมควรแล้วนะครับเราไม่ได้พูดถึงกลุ่มโรงไฟฟ้ามาพอสมควรแล้วแต่เมื่อวานนี้ครับนั่งเช็คดูหุ้น บี กิม หุ้นกราฟราคาหุ้น มีการฟื้นตัวได้ดีนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูชาร์ตกัน นะครับรวมตัว จี พี เอส ซี ด้วยนะฮะผมก็เลยวันนี้ก็เลยขอมาฟันธงครับขอเลือกตัวเดียวในกลุ่มโรงไฟฟ้า ก็จะเป็นตัว จี พี เอส ซี นี่แหละนะครับทำไมถึงเลือกตัวนี้ครับท่านผู้ชมเห็นได้ว่าราคาหุ้นลงมาพอสมควรนะครับแต่การลงมารอบนี้นะครับเราพยายามหาจุด mark จุดกลับตัว ซึ่งปรากฏว่าเมื่อวานนี้ราคาหุ้นเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวกลับ สังเกตไหมครับว่าราคาหุ้นที่ลงมาตรงนี้ยืนไม่ทำ low ใหม่ ในรอบหนึ่งเดือนแล้ว เริ่มออกข้างแล้วนะครับ สัญญาณ อี เอ็ม เอ สวยครับเริ่ม cross กันขึ้น ตำแหน่ง อาร์ เอส ไอ สวยครับกำลังเพิ่งทะลุห้าสิบ ก็แปลว่าเป็นจุดตั้งต้นครับของตัวหุ้น จี พี เอส ซี ที่กำลังมีโอกาสการฟื้นตัวกลับขึ้นใหม่ๆนะครับผมขอเลือกที่มองแนวต้านนะครับอยู่ที่ราคา เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบ บาท แล้วก็ใส่จุด stop loss ไว้หน่อยครับที่ราคา เจ็ดสิบ บาท สุดท้ายครับ เป็นหุ้น Workpoint นะครับจริงๆวันนี้ก็จะมีบทวิเคราะห์ในเชิงพื้นฐานนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะ ช่วงถัดไปครับเดี๋ยวผมจะมีสรุปนะครับในเรื่องตัว Workpoint ให้ฟังเอาเป็นว่าในภาพรายเดือน ปิดใช้ได้ครับเดือนที่แล้วนะครับเลิก บี ซี ไปถือว่าผลตอบแทนขึ้นไป ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว รอบที่แล้วเห็นทรง บี ซี อย่างไรรอบนี้กลับมองหุ้น Work ดูจะคล้ายคลับคลากับ บี ซี รอบที่แล้วนะครับที่ราคาหุ้น เริ่มมีการกลับตัว ปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ มาช็อตนี้ครับเหมือนเห็น บี ซี ในรอบก่อนหน้าเลยนะครับคือหุ้น Workpoint สังเกตไหมครับว่า volume เพิ่มขึ้นครับ ราคาปิดอยู่โซนนี้นี่ถือว่าปิดดีในภาพรายเดือน ผมจะขอเริ่มมองโซนต้านคงไม่ได้มองไกลถึงขนาดนี้นะครับเอาเป็นว่าใกล้ๆตรงนี้ก่อน จากราคามาสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า บาทเนี่ยนะครับมีโอกาสขึ้นไปที่ราคาแนวต้าน สักประมาณ สามสิบ หรือแม้กระทั่งเบรกไป สามสิบสอง บาทตรงนี้มีโอกาสนะครับแล้วก็ stop loss ที่ราคา ยี่สิบสี่บาทยี่สิบ ตังค์ อันนี้สามตัวนี้ครับจะเป็นหุ้นแนะนำประจำเดือนมิถุนายน แล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าในท้ายเดือนครับสามตัวนี้ พอร์ตการลงทุนเมื่อเทียบกับภาพ SET Index จะเป็นยังไง นะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นสามตัวที่ วันนี้นำมาฝากครับผม อ่ะครับมาดูเป็นไฮไลท์นะครับในเรื่องบทวิเคราะห์ประจำเดือนครับ เดือนนี้ครับเราพูดถึงประเด็นเรื่องตัว consumer play ครับแต่ว่าธีมที่เรากำลังมองเนี่ยก็คือในเรื่องตัวการฉีดวัคซีนการกระจายวัคซีนนะครับ โดยเฉพาะการกระจายวัคซีนที่เป็นเข็มแรก ซึ่งจริงผมลองสังเกตนะครับ ผู้คนรอบๆตัวครับเพื่อนๆ หรือแม้กระทั่งที่บ้านครับนะครับ น้องๆที่บ้านอะไรครับก็เริ่มเห็นครับว่าเพื่อนๆรอบข้างนะครับตอนนี้หลายท่านครับที่ มีการไปฉีดเข็มแรกแล้วนะครับ อย่างหลานที่บ้านก็มีไปฉีดเหมือนกันนะครับเข็มแรกเริ่มเห็นคนใกล้ตัวครับมีการไปฉีดวัคซีนแล้วนะฮะคราวนี้มองไงครับคราวนี้เรามองว่า ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ในส่วนทางรัฐบาลเองนะครับตั้งเป้าครับว่า จะให้ประชากรนะครับในประเทศเนี่ยได้รับวัคซีนนะครับ คือจะเพิ่มกระโดดจากในเดือนที่แล้ว ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับตั้งเป้าที่ประมาณสักแปดล้านคน นะครับ คราวนี้ประชากรทั้งหมดในประเทศก็คงจะมีเยอะถูกไหมฮะ ทางรัฐบาลเองนะครับเท่าที่เราติดตามข่าวคือจะมีการให้ฉีดเข็มแรกเนี่ยนะครับเริ่มต้นก็คือว่าในจังหวัดที่ เป็นกับจังหวัดที่มันเกี่ยวข้องการท่องเที่ยวนะครับ อย่างเช่นภูเก็ตตอนนี้นะครับในเดือนมิถุนายนตอนนี้ก็น่าจะมีการฉีดไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของประชากรทั้งจังหวัดนะฮะ ถัดไปครับนะครับ ในเดือนนี้ต่อเนื่องเดือนหน้าครับจะเป็นในเขตทางกทมนะครับกระบี่พังงาเนี่ยนะครับจังหวัดท่องเที่ยว ก็จะได้เห็นการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้น นะครับแล้วถัดไปอีกเดือนสองเดือนนะครับก็จะมีอย่างเช่นทางชลบุรีแล้วก็ปริมณฑล นะครับคราวนี้นะครับในส่วนตัวรัฐบาลเองเขาตั้งเป้าว่า ต้องการที่จะฉีดนะครับเข็มแรกของประชากรทั้งประเทศเนี่ยสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหต้องบอกว่าถ้าฉีดแบบนี้ได้เนี่ยนะครับ ก็ได้ส่งผลให้ในเรื่องตัว ตัวโควิดนะครับที่มีการระบาดรอบสามเนี่ย น่าจะชะลอลงไปนะครับเอาเป็นว่าในมุมมองเราเองนะครับเราคาดว่าสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ได้ส่งผลนะครับต่อไปครับก็คือ ในเรื่องมาตรการต่างๆครับพอสถานการณ์โควิดมีการผ่อนคลายคลี่คลายนะครับ น่าจะมีมาตรการทางภาครัฐออกมาเช่น มาตรการเปิดเมืองนะครับมาตรการกระตุ้นในเรื่องเกี่ยวกับ การบริโภคนะครับชิมช็อปใช้ต่างๆเนี่ยอาจจะมีมาตรการนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นครับธีมที่เรากำลังมองต่อไปคือ จะเป็นธีมในเรื่องกับตัวเช่น domestic activity ครับก็คือ การทำกิจกรรมนะครับ ในบ้านเราเองครับใน ในเมืองเราเองนี่แหละนะครับอย่างเช่นผู้คนต้องการจะไปรับทานอาหารนอกบ้านมากขึ้นนะครับ ไปเรียกว่าไปช้อปปิ้งนะครับในห้างสินค้ามากขึ้น หรือแม้กระทั่งเป็นการท่องเที่ยวในประเทศเพิ่มขึ้นนะครับซึ่ง เราก็เลยมาเจาะธีมนี้ครับว่าเรากำลังเลือกหุ้นที่น่าจะได้ประโยชน์นะครับจากการเปิดกิจกรรมเศรษฐกิจในเมืองครับอันนี้ต้องมองไปข้างหน้าเลยนะครับ เราคิดว่ากลุ่มร้านอาหารนะครับกลุ่มทางด้านตัวโรงแรม นะครับ กลุ่มทางด้านอย่างเช่นตัวห้างสินค้านะครับ ก็น่าจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจครับนักวิเคราะห์เราก็เลยพูดถึงตัวหุ้น เอ ยู After You ครับ หุ้น M นะครับ สุกี้ เอ็ม เค นี่แหละฮะ หุ้น ซี อาร์ ซี นะครับ เอ ดับเบิลยู ซี Centel Mint อันนี้ก็เข้าข่ายหุ้นที่น่าจะได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ แต่ว่าราคาหุ้นตอนนี้ถือว่าลงมาพอสมควรแล้ว อาจจะเป็นจุดหรือเป็นโอกาสนะครับ ที่นักลงทุนหลายท่านอาจจะมองไปข้างหน้านะฮะ แล้วก็อาจจะมามองกลุ่มนี้นะครับ ผมคิดว่าราคาแถวนี้ทั้งหมดเลยครับ ราคาหุ้นจริงๆเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูชาร์ตกันก็ได้นะครับ ค่อนข้างลงมาเยอะแล้ว ก็เลยมองเป็นโอกาสสำหรับการเข้าไปซื้อสะสมหุ้นในกลุ่มนี้ได้ครับ ตัวที่สองครับ เป็นตัวหุ้น Workpoint นะครับ เมื่อกี้ดูชาร์ตไปแล้วนะครับ ในภาพรายเดือน เดือนนี้เป็นหุ้น top pick ในเชิงตัวกราฟนะครับ เรามามองในส่วนตัวปัจจัยในเชิงพื้นฐานตัวหุ้น Workpoint บ้างครับ เรามาดูไตรมาสสองนี้ครับ ต้องบอกว่าเรตติ้งนะครับของทางช่อง Workpoint ในเดือนเมษายนเดือนที่แล้วเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ผมคิดว่าจำนวนประชาชนนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะมีการอยู่บ้านมากขึ้น work from home มากขึ้น เปิดช่องทีวีมากขึ้น เรตติ้งก็เลยค่อนข้างดีครับ มันจะส่งผลให้เรื่องตัวเม็ดเงินโฆษณานะครับ ในรอบนี้เนี่ยน่าจะโตได้นะครับ เพราะฉะนั้นกำไรไตรมาสสองในข้อเราบอกว่าน่าจะโตดีครับ ไม่เพียงแต่สองเท่านั้นนะครับ ยังโตไปถึงไตรมาสสามด้วยนะครับ valuation ปัจจุบันเนี่ยนะครับ พี ประมาณสัก สามสิบ เท่าเนี่ยมองเป็นกลุ่มนะครับ เราถือว่า valuation ไม่ได้แพงนะครับ เคยกลับขึ้นไปเทรดประมาณสัก สามสิบเจ็ด เท่า โอ้โห ต้องถือว่าตอนนั้น Workpoint Rating ดีมากครับ เอาเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยกำลังเริ่มฟื้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ เราดูจากสถานการณ์ ดูจากกำไรได้โตขึ้น เราก็เลยมีการปรับในเรื่องตัวกำไร แล้วก็ปรับในเรื่องตัวราคาเหมาะสมขึ้นไปครับ เราก็เลยมองที่ราคา สามสิบ บาท อันนี้ก็เป็นตัวหุ้น Workpoint ครับ ถัดไปครับเป็นตัวปตทครับ ปตทมีข่าวครับ คือเป็นการลงนาม เอ็ม โอ ยู นะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนอุตสาหกรรมตัว อี วี รถไฟฟ้านะครับ ก็ไปร่วมกับทาง Foxconn นะครับ อันนี้ก็เป็นบริษัทนะครับที่อยู่ในประเทศไต้หวันนะครับ ซึ่งถ้ามองจากข่าวตัวนี้ครับ เรามองว่าเป็นปัจจัยเรามองเป็นข่าวบวกนะครับ ทาง Foxconn ทำอะไรครับ ก็จะเป็นผู้ผลิตในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับรายใหญ่ของไต้หวันเลยนะครับ ทางปตทตัวนี้นะครับ จริงๆเขามีเรื่องตัวพวกอย่างเช่นตัว อี วี แท่นชาร์จนะครับ แล้วก็อาจจะมีตัว อี วี Station อยู่แล้วนะครับ คราวนี้พอเข้าไปรวมปุ๊บเนี่ยนะครับ เขาสามารถจะทำรูปแบบของการกระจายนะครับ ในเรื่องตัวอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นการครบวงจรแล้วนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นข่าวในเชิงบวกต่อปตทครับ เราก็มองว่าธุรกิจตัวพวก อี วี Value Chain เนี่ยนะครับ มันจะส่งผลให้กำไรบริษัทเติบโตในระยะยาวนะครับ ก็ตัวนี้เรามองเป็นปัจจัยบวกนะครับ ปตทก็ราคาจริงก็ยังไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่ายังไงก็แล้วแต่ครับ ราคาตรงนี้ยังคงน่าสนใจครับ นักวิเคราะห์เรามองถึงราคาเหมาะสมคือที่ราคา ห้าสิบห้า บาท นะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องตัวข่าวแล้วก็ในเรื่องตัวประเด็นในเชิงพื้นฐานที่วันนี้นะครับ มาคัดเลือกแล้วก็ มาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ ได้รับฟังกันครับ ดูตลาดวันนี้ครับเป็นยังไงบ้างโหต้องบอกว่าวันนี้โหพันหกแล้วนะครับแหมต้องบอกว่าโต๊ะเปิดมาต้นเดือนมาต้องถือว่าโอเคเลยครับนะครับมาตามที่เรามองเลยครับก็คือเป็นเดือนที่น่าสนใจ เป็นเดือนที่ตลาด อาจจะมีโอกาสการขึ้นไปแล้ววันนี้วันแรกครับมาที่พันหกละ มาดูหุ้นสามตัวดีกว่าครับที่เมื่อกี้พูดถึงไปครับ นะครับ เอ โอ ที อ่าเป็นยังไงบ้างราคาหุ้น นะครับก็เริ่มขยับขึ้นมาครับผมถือว่า เอ โอ ที ดูจะราคาอยู่แถวนี้มาพอสมควรนะครับราคาน่าจะมีโอกาสครับที่จะเห็นการขึ้นไป นะครับ จี พี เอส ซี ครับ โหนี้ จี พี เอส ซี จาก เจ็ดสิบสาม นะครับราคาเมื่อวานนะครับวันนี้กระโดดขึ้นมาถึงประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทเลยโหสองบาทเลยนะครับ จี พี เอส ซี เป็นหุ้นที่ เลือกไว้ครับนะครับโอ้โหดูจาก volume เด่นทีเดียว นะครับแรงมากครับ จี พี เอส ซี ครับนะครับมองแถวนี้นะครับ เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบ เป็นราคาเป้าหมายนะครับในภาพระยะกลาง ส่วนตัว Workpoint ครับวันนี้ก็ราคาตอนนี้ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ แล้วนะครับพอราคา เกิน ยี่สิบห้า บาท น่าจะเป็นการเปลี่ยนสเปดแล้วครับราคาจะขึ้นทีละสลึงแล้ว นะครับอาจจะมีการติดแถวนี้สักพักหนึ่งแต่วันนี้ดูจากราคาหุ้น กระโดดขึ้นมาได้สวยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นสามตัวนี้ หุ้นค่อนข้างไปได้ดีครับนะครับก็เป็นไปตามที่เราเมื่อกี้พูดถึงไปเรื่องชาร์ตนะครับ ผมขอมาดูพวกหุ้นกลุ่มที่เป็นตัวธีมในเรื่องตัวกระจายวัคซีนแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ที่เราพูดถึงไปจะมีตัวหุ้น เอ ยู นะครับราคาตอนนี้ สิบบาทสามสิบ ไม่เป็นไรครับราคายังอยู่ข้างล่างอยู่ ผมถือว่าราคากลุ่มนี้น่าจะมานะครับ ทั้งตัว M ก็ราคาขยับขึ้นมาแล้วนะฮะ ซี อาร์ ซี ตอนนี้ราคาสามสิบสามสลึงครับดูชาร์ตใช้ได้ทีเดียวครับ เอ ดับเบิลยู ซี โรงแรมนะครับราคาประมาณ สี่บาทแปดสิบ ราคาอยู่ข้างล่างเลยครับเพราะฉะนั้น ก็เลยมองว่าธีมที่นักวิเคราะห์เราพูดถึงไปนะครับกับหุ้นกลุ่มนี้ ผมก็ยังคาดว่าในเดือนนี้นะครับยังเป็นเดือนที่ยังเปิดโอกาสนะครับสำหรับการลงทุนในกลุ่มนี้อยู่ราคาหุ้นก็ยังถือว่ายังไม่ได้ขึ้นมากนัก นะครับอ่ะโอเคครับอันนี้ก็เป็นเรื่องบทสรุปวันนี้นะครับ ก็มีคำถามนะครับวันนี้ผมขอมาตอบคำถามท่านผู้ชมนะครับในคำถาม ทั้ง Facebook นะครับแล้วก็ในใน YouTube ด้วยนะครับ นะครับมีท่านผู้ชมถามมาครับโอเคข่าวดีนะครับก็คือเรื่องปตท.ครับที่มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ครับเมื่อเช้านี้พูดถึงไป ท่านผู้ชมถามว่าจะมีผลไงกับ โอ อาร์ นะครับอันนี้ผมต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องขอไปสอบถามนักวิเคราะห์ก่อนครับว่าปตท.เป็นข่าวบวกแล้วนะครับก็คือจะสร้างแง่ตัว อี วี Value Chain แล้วแต่ โอ อาร์ จะมีผลยังไงนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถามนักวิเคราะห์ครับแล้วเดี๋ยวจะกลับมาตอบให้นะครับ ในส่วนคำถามถัดไปครับจะมีถามแนวโน้มตัวกันกุลนะฮะโอเคครับมาคำถามกันกุลนะครับตัวนี้เป็นยังไง ดูแนวโน้มแนวโน้มเริ่มมีการฟื้นตัวครับนะครับสัญญาณคือพักตัวลงมาพอสมควรแล้ว นะครับแนวรับนะครับเท่าที่ดูคือราคา สามบาทห้าสิบ นะครับลงมาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง เมื่อวานนี้นะครับลงมาถือว่าปิดใช้ได้นะครับพยายามสู้วันนี้ดึงกลับอย่างนั้นกรอบตัวการกุลรอบนี้นะครับผมขอมองว่า สามบาทห้าสิบ ตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับที่ ดูใช้ได้ครับน่าจะแข็งแกร่งแล้วก็เอาอยู่ครับมีโอกาสขึ้นไปครับ ช็อตแรกมองตัวนี้ก่อนครับที่ราคา สามบาทแปดสิบ นะครับแล้วก็ทะลุได้มองที่ราคา สี่บาท นะฮะ โอเคครับมีอีกหลายๆท่านถามมาครับมี อ่ะนะครับผมขออนุญาตไปเร็วๆนะครับเพราะว่าช่วงจะหมดเวลาแล้วนะครับมี Triple I นะครับ Triple I ราคาหุ้นโอ้โหเมื่อวานชุดแรงมากครับวันนี้ น่าจะมีลักษณะการพักตัวก่อนครับแต่ดูจากโครงสร้าง แรงแบบนี้นะครับผมคิดว่าวันสองวันน่าจะเห็นการพักตัวก่อนนะครับโครงสร้างเป็นลักษณะการเล่นเป็นเชิงขาขึ้นครับ นะครับมีถามมา เอ็น แคป นะครับอ่าโอเค เอ็น แคป แนวต้านครับมองที่ราคา สิบหก บาทนะครับที่ราคา High นะครับ ฮาน่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ดูน่าสนใจนะครับจริงๆมาเกือบยกแผงเลยนะครับรอบนี้โอ้โหฮาน่า break high ขึ้นไป ได้สวยทีเดียวครับผมมองว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับจริงๆเนี่ยในเดือนนี้เป็นเดือนที่ผมคิดว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์น่าสนใจครับ ฮาน่า เค ซี อี Delta เป็นตัว lead หมดเลยครับรอบนี้ผลัดกันนำ นะครับเพราะฉะนั้นฮาน่าดูจากลักษณะการเทรดรอบนี้ค่อนข้างมาดีทีเดียวครับนะครับ break high ขึ้นไปได้สวยครับ เอ เอส เอ เอเชีย Soft ครับราคา สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ นะครับเป็นหุ้นที่ทำธุรกิจกับตัว ตัวซอฟต์แวร์เกมครับก็ถือใช้ได้ครับนะครับราคาอยู่จะเป็นการคอนโซลครับนะครับได้ลุ้นที่ราคา สิบสาม บาท นะครับอ่าโอเคครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่ท่านผู้ชมถามมาครับจริงๆมีหลายมาเรื่อยๆเลยนะครับแต่ผมขออนุญาตครับไปตอบเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวคำถามถัดไปนะครับในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะมาตอบให้นะท่านผู้ชมสามารถจะถามมาใหม่ได้ครั้งหนึ่งนะครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าครับวันนี้ตลาดยืน หนึ่งพันหกร้อย แล้วช่วงบ่ายนะครับจะยืนปิดได้สวยๆปิดไฮแถว หนึ่งพันหกร้อย ได้เป็นไปตามที่เราคาดหรือไม่แล้วจับตาครับเดือนนี้ครับอย่างที่เรียนไป ข่าวดีจะเป็นตัวหนุนตลาดให้มีโอกาสการปรับตัวขึ้นไป นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ